สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เมื่อก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับไม่เท่าเทียม มันมีคนหนึ่งที่มักจะคอยออกคำสั่งหรือควบคุม เป็นคนที่กำหนดว่าจะต้องเป็นแบบไหน ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง คือมันจะตามใจคนคนหนึ่งอ่ะ เออ เช่นสมมุติว่าเขา เขาเป็นคนที่ควบคุมความสัมพันธ์ คือคุณไม่มีสิทธิ์ออกเสียง ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขาหมดเลยว่าเขาจะไปทางไหน เขาจะเอายังไง เช่น เอ่อ ถ้าเขาอยาก ถ้าเขาอยากคุยกับคุณ เขาก็คุย ถ้าเขาอยากหายไป เขาก็หาย หรือถ้าเขาแบบอะอยาก อยากมีโมเมนต์ดีๆ โอเค เขาก็ทำตัวน่ารัก แต่ถ้าสมมุติเมื่อไหร่ที่เขาไม่ต้องการคุณ เขาก็หายไปเฉยๆ ไม่บอกไม่กล่าว โดยที่คุณไม่สามารถทำอะไรได้เลย แบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ คือทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขาหมดเลยอะ ความสัมพันธ์ในอดีตนะ อันนี้พูดถึงในอดีตก่อนนะคะ แล้ว เอ่อ มันถูกควบคุม มันไม่เท่าเทียม มันมีความไม่เท่าเทียม มัน มันมีคนนึงแหละที่ ที่ต้องทำตามใจอีกคนน่ะ คือเหมือน เหมือนพยายามเอาใจอะ เอาใจให้ ให้อีกคนนึงมีความสุขหรือพอใจนะคะ โอเค ทีนี้ในปัจจุบันอะ ปัจจุบันคือ เราว่า คนที่คนที่เป็นคนควบคุมอะน่าจะเป็นเขานะ คนที่คุมเกมคุมทุกอย่างน่าจะเป็นเขา และปัจจุบันเนี้ยคือเหมือนกับคุณคุณเริ่มตื่นรู้แหละ คือ คุณรู้สึกไม่โอเค คุณรู้สึกแย่ แต่ก่อนหน้านั้นนะคุณอาจจะไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำอะไร เพราะว่ากลัวเขาไม่พอใจ กลัวเขาไม่ชอบ กลัวเขาไม่รัก คุณก็เลยยอมเขาทุกอย่าง แต่พอมาถึงจุดหนึ่งอ่ะ คุณก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ละ คุณคุณไม่ได้รู้สึกมีความสุขแบบจริงๆ คือโอเคอะอะมีเขาอยู่แหละ แต่ว่ามีอยู่ก็เหมือนไม่มี ซึ่งเขาจะไปเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่ามันสุขแต่สุขไม่จริง คุณเริ่มรู้ตัว คุณเริ่มแบบไม่อยากจะ อยู่ในความสัมพันธ์แบบแบบเนี้ย แบบที่คุณต้องเป็นรอง คุณต้องคอยตามใจเขาทุกอย่าง ไม่มีความมั่นคง ไม่มีความ เอ่อ ไว้เนื้อเชื่อใจได้เลย คือมันคาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้คุณก็เลยเริ่มเริ่มเข้มแข็งขึ้น เริ่มที่จะรู้ เริ่มที่จะเข้าใจว่า อะไรมันคือความสุขที่แท้จริง และคุณควรจะรักตัวเอง คุณควรจะดูแลตัวเอง คุณควรที่จะ เอ่อ หนักแน่น มีความ เอ่อ เขาเรียกว่า สามารถดูแลตัวเอง รักตัวเอง และอยู่ด้วยตัวของคุณเองได้ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาเขา ไม่ต้องไปแคร์เขามาก อะไรอย่างเงี้ย เออ ความสุขทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่เขา คุณสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง เริ่มทวงหาความยุติธรรมให้กับตัวเอง เริ่มมีปากมีเสียง เริ่มกล้าขึ้นนะคะ เริ่มมีความกล้าหาญมากขึ้น เริ่มหนักแน่นมากขึ้น มีจุดยืนของตัวเองมากขึ้น ณ ปัจจุบัน โอเค การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง คือเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ปัจจุบันโอเค คุณ คุณรักตัวเองเป็นละ คุณเริ่มที่จะกล้าต่อสู้เพื่อตัวของคุณเองแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ในอนาคตอ่ะ ในอนาคต โอเค ภาพมันอาจจะดูน่ากลัวนะ มันเป็นปืนใช่ไหมคะ แต่มันคือการ มันมีปืนเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียใช่ปะ ความสัมพันธ์นี้ก็เหมือนกัน ในเมื่อคุณกล้ากล้าที่จะเรียกร้องสิทธิ เรียกร้องเพื่อตัวตัวของคุณเองอะ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสีย แต่เรามองว่าข้อเสียมันน้อยกว่าข้อดีนะคะ ข้อเสียคือ โอเค ถ้าเขาไม่สามารถทำทำตามที่คุณเรียกร้องได้ ไม่ไม่ตอบโจทย์คุณอะ เขาก็อาจจะต้องออกจากชีวิตคุณไป แต่คุณอะจะได้ได้ชีวิตของคุณคืนมา ได้ความสุขที่แท้จริง คุณอาจจะเจอคนใหม่ก็ได้ คุณอาจจะเจอคนใหม่ที่ใช่กว่า ที่ถูกใจกว่า แต่คุณจะมีความสุขนะ ไม่ว่าไม่ว่าเขาจะ อยู่ในชีวิตคุณหรือออกไปจากชีวิตคุณ เพราะว่าถ้าเขาออกไปจากชีวิตคุณ คุณจะเจอคนใหม่ คุณจะเจอคนใหม่คนที่ถูกใจตรงใจมากกว่า และหลังจากนั้นเนี่ย คุณจะรู้และคุณมีประสบการณ์ชีวิต คุณจะไม่ยอมง่ายๆ คุณจะไม่ไม่ยอมให้ใครมาพรากความสุขของคุณไปอ่ะ เรียกว่าจะมีจุดยืน แล้วก็จะไม่ไม่ยอมให้ใครมาควบคุมนะคะ แล้วทีเนี้ยคุณก็จะเจอความรักที่ดี ความรักที่สดใสและสมหวัง มีโอกาสที่คุณจะมีความสุขมากๆเลยในอนาคต หรือสอง อีกกรณีหนึ่งคือ เขา เขาถูก ถูกทวง ถูกคุกคาม เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ถูกต่อต้าน อ่ะ ไม่ใช่คุกคามสิ ถูกต่อต้านจากคุณ โอเค ตอนแรกเขาอาจจะแบบงงงวย หรืออาจจะแบบรู้สึก รู้สึกแย่ รู้สึกไม่โอเค อะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆมาต่อต้านได้ยังไง อะไรอย่างงี้นะ แต่ ถ้าเขาเป็นคู่คุณนะ ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณ และเขาอ่ะ เอ่อ มีสติ มีความคิด ที่ดีพอ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ เพราะฉะนั้น ไม่ว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อย ผลจะออกมายังไงอ่ะ คุณก็ได้ ได้ ได้ เอ่อ ได้ประโยชน์ทั้งคู่ นะคะ ถ้าเขา ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาก็จะเป็นในแบบที่ ที่คุณต้องการ ความรัก ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้น พออกพอใจทั้งคู่ ไม่ใช่ เอาแต่ใจใครฝ่ายเดียว ไม่ใช่ทำ ทำตามใจของใครฝ่ายเดียว คุณจะได้รับ เอ่อ ความรัก ได้รับ ความรู้สึกดีๆ เหมือนที่คุณเคยพยายามให้เขาอ่ะ คุณให้เขาอยู่ฝ่ายเดียว เพราะเขาเป็นคนคุมเกม แต่จากนี้ คุณทั้งสองคนจะมีสิทธิ์มีเสียงเท่าๆกัน ถ้าเขาทำตัวไม่ดี คุณก็มีสิทธิ์ที่ที่จะไป หรือมีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจ มีสิทธิ์ที่จะโวยวาย มีสิทธิ์ที่จะออกเสียงนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีความเกรงอกเกรงใจคุณมากขึ้น เพราะเขาก็รู้แล้วว่า เอ่อ เขาไม่ได้ควบคุมทุกอย่าง เขาไม่ได้ควบคุมทุกอย่างได้ อืม แล้วคุณเองก็ ไม่ได้ง้อเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คุณไม่ได้ เอ่อ เป็นของตายเหมือนที่เขาเคยคิดอีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาอยากทำอะไรกับคุณก็ทำได้ อืม ถ้า ถ้าคุณรู้สึกไม่โอเค คุณก็ไป คุณก็พร้อมจะไป ไปเริ่มต้นใหม่ คือไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน ไม่ว่าผลมันจะออกเป็นยังไงอะ เรามองว่าเนี่ยไพ่มันออกมาดีนะคะ ไพ่มันออกมาดีกับคุณน่ะ คุณก็จะได้รับข่าวดี ต่อให้คุณไม่มีเขา คุณก็จะมีคนอื่นเข้ามา หรือคุณอาจจะได้เขานั่นแหละนะคะ ซึ่งเขาอาจจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ กลับมามีความรักที่สดใสมากขึ้น เป็นความรักที่ใจฟูจริงๆ มีความสุขจริงๆสักทีนะคะ โอเค ไม่ว่าจะยังไง ก็เอาใจช่วยคุณแล้วกันนะคะ อ่ะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป และถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ไลน์ ไอ ดี อยู่ใน description ด้านล่าง แล้วก็อยู่ตอนต้นคลิปนะคะ สามารถดูได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ